สวัสดีครับ กลับมาเจอกับการแกะของเล่น Tamagotchi รุ่นใหม่ล่าสุดไปด้วยกันนะครับวันนี้นะฮะ ก่อนอื่นเลยครับ เช่นเคยฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง TaRo กันด้วยนะครับ ด้วยการกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe นั่นเองครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะฮะ เวลาลงคลิปใหม่ๆของเล่นนะฮะ หรือว่าไลฟ์เกมจะได้รับการแจ้งเตือนเสมอครับ เอาละฮะ ของเล่นที่เราจะมาแกะกันวันนี้นั่นคือ Tamagotchi รุ่น Smart ครับ เป็นของเล่นใหม่ล่าสุดมากๆเลยนะฮะ โดยจะเน้นว่าดีไซน์เนี่ยมาเป็นในลักษณะของนาฬิกาข้อมือครับนะครับ ก่อนที่เราจะมาแกะกันเดี๋ยวผมอนุญาตบอกก่อนว่าจริงๆแล้วมันมีสีมากกว่านี้นะฮะ มันจะมีอีกสอง เอ่อ สองเรือนที่ผมไม่ได้คงไม่มีโอกาสได้นำมาแกะนะครับ สีแรกนะฮะ นั่นก็คือรุ่นครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ Tamagotchi Smart นะครับ เขาเรียกว่าอะไรดี เป็น Tamagotchi Smart รุ่นครบรอบ ยี่สิบห้า ปีดีกว่านะครับ ก็จะเป็นเรือนสีขาวปุ่มสีดำครับ โดยสินค้าตัวนี้จะเป็นตัวของ เอ่อ พรีเมียมบันไดนะฮะ ที่จะมาพร้อมกับตัวเป็นนาฬิกาที่มาพร้อมกับตัว Tamasama Card นะฮะ ของรุ่น หนึ่งเก้าเก้าหก Friend ครับ อันนี้คือสีแรกนะครับ ส่วนอีกสีหนึ่งนะฮะ จะเป็นสีพิเศษเลยนะครับ อันนี้ขออนุญาตต้องบอกว่าถ้าออกเสียงอะไรผิดไปต้องขอโทษด้วยนะครับ จะเป็นตัว Tamagotchi Smart นะครับ นิจิยู Special Set ครับ เป็นสีพิเศษของ เอ่อ ที่ไป collabo กับ เอ่อ วง Girl Group นะครับ ของทางญี่ปุ่นนะฮะ ที่ชื่อว่า นิจิยู นะครับ จะเป็นเครื่องสีขาวปุ่มสีชมพูครับ มาพร้อมกับ Tamasama Card นะฮะ ที่เป็นตัว Special Character นะครับ อีกหนึ่งชิ้นในกล่องของมันนะครับผม และที่สำคัญคือยังมี Original Photo Card ให้ในชุดด้วย อันนี้ถ้าเป็นแฟนๆของวงนี้ก็น่าจะแบบว่าจิ้งชอบเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ อันนี้คือสองสีที่คงไม่ได้มีโอกาสได้แกะนะครับ ดังนั้นวันนี้ที่เราจะมาแกะจะเป็นสองสีมาตรฐานนี้ครับ สีแรกคือ Coral Pink อีกสีหนึ่งคือ Mint Blue นั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูกล่องทีละสีกันเลยดีกว่านะครับ สีแรกครับ นี่ Tamagotchi Smart นะฮะ หน้าตากล่องด้านหน้าจะเป็นตัว Coral Pink นะครับ จะเห็นเป็นเรือนนาฬิกาเลย นี่แบบนี้นะครับ Digital Friend of the World นะครับ นี่ Coral Pink Tamagotchi Smart ตัวกล่องด้านหน้าครับ ด้านบน ด้านข้างครับ ก็จะมีความโปรโมทว่า เอ้ย หน้าจอทัชได้ ทอล์กได้ด้วย แถมยัง communication เครื่องอื่นได้อีก เอ๊ะ ทำไมมันดูไฮโซกว่า วี บี อีกนะ ทั้งๆที่เป็นนาฬิกาเหมือนกันนะฮะ ค่ายเดียวกันด้วยนะ แอบอิจฉาครับ อีกด้านหนึ่งฮะ ก็จะเขียนว่าแนะนำตัวสินค้าที่เรียกว่า Tamasama Card นะฮะ สำหรับเสียบเข้าคล้ายๆ เอ่อ Dim Card ของ วี บี นั่นเองครับ ก็คือเสียบเพื่อ เอ่อ character เพิ่มเติมนะฮะ หรือว่าตัวไอเทมต่างๆในเกมเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวกล่องด้านหลังครับ จะมีสติกเกอร์อยู่ของแล้วแต่โซนน่าจะต่างกันไป แล้วก็จะมีตัวข้อมูลบนกล่องว่ามีตัวนาฬิกา มีเคเบิลนะฮะ แล้วก็น่าจะคู่มือหรือเปล่า เอาล่ะ นี่คือตัวกล่องชมพูนะครับ สี Coral Pink มาแกะดูเรือนจริงไปด้วยกันก่อนด้วยแพ็กเกจตรงนี้ครับ กรีดแล้วนะ อ่า ถ้าพูดอะไรผิดไปหรือยังไงผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คือยังไม่มีโอกาสได้เล่นเองเลยนะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่าเออจะเอ่อจะเล่นเป็นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ตัวเรือมาแล้วนะฮะ ก็ตัวกล่องมีอะไรไหม ดูไม่มีอะไรแล้วนะ นี่ครับ ของเดี๋ยวค่อยดูเรือนจริงกันมาดูของในชุดก่อน จะมีตัวนี้นะครับ เป็นซองมาแกะสติกเกอร์ อ่ะ อันนี้อย่างแรกคือสายชาร์จครับ หัวนี่น่าจะเป็น micro ยู เอส บี ใช่ไหมหัวแบบนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เป็น ยู เอส บี คล้ายๆที่มากับ วี บี นะฮะ แล้วก็ดูตัวคู่มือกัน คู่มือ โอ้ ผมเอาเทปใสติดไปซะละจะขาดไหมเนี่ย อ่ะ ดึงออกมาครับ คู่มือนะฮะ อันนี้เป็นสีสีแบบนี้ โอ้โห สวยจังนะฮะ สีสี มีแนะนำปุ่มต่างๆบนตัวเครื่องด้วยเนาะ นี่ฮะ Home Button ปุ่มกลางนะครับ แล้วก็มีปุ่มข้างๆ มีที่เสียบเคเบิลชาร์จ อันนี้น่าจะเป็นตัว Tama Smart Card นะครับ เสียบด้านข้าง แล้วก็หน้าหน้าต่างน่าจะเป็นสี่เอ่อ ทัชได้สี่ตำแหน่งใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้หรือเปล่า อันนี้เดานะฮะ แล้วก็มีปุ่มรีเซ็ตด้วยนะครับ เออ ดีจังเลยนะฮะ นี่คือคู่มือด้านหน้า แล้วก็อีกด้านหนึ่งน่าจะเป็นสอนการใช้งานเบื้องต้นแล้วนะ ประมาณนี้แล้วกัน นี่คือน่าจะเป็นเรื่องของการเสียบชาร์จนะครับ นี่ แล้วก็เอ่อหน้าต่างต่างๆ ประมาณนี้ คือต้องขออนุญาตบอกว่าข้ออาจจะเรียกว่าข้อเสียดีไหม บอกว่ามันเป็นสินค้าของเล่นโซนญี่ปุ่นครับ ก็เลยเล่นไม่เป็น เอางี้เลยตรงๆว่า เพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนไปด้วยกันนะฮะ อ่า แกะงัดขึ้น ฮึบ หนึ่ง สอง จะปลิวหลุดมือไหม สาม อ่า มาแล้วครับ นี่ฮะ Tamagotchi Smart ครับ สินค้าครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ Tamagotchi นะครับ เปิดตัวด้วยสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุด ถ้าเทียบกับ วี บี แล้วจอยังใหญ่กว่าเยอะเลยนะฮะ นี่คือ Tamagotchi Smart ครับ มีหน้าจอแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีปุ่มตรงนี้ใช่ไหม กี่ปุ่ม Home เหรอ แล้วไอ้ข้างๆนี่กดได้ปะ กดอาจจะกดไม่ได้ไหม เอ๊ะ ผมขอดูคู่มือนิดนึง คือสงสัยไงว่า เอ๊ะ กดได้หรือเปล่านะ เมื่อกี้ดูคู่มือก็ดูแบบว่าเหมือนจะกดได้ปุ่มเดียวใช่ไหมฮะ ปุ่มข้างๆเหมือนจะเป็นปุ่มหลอกที่ได้เป็นปุ่ม home menu เฉยๆ ปุ่มเดียวเลยเนาะ อันนี้เข้าใจอย่างนั้นนะ นี่ครับตัวเรือนเป็นแบบนี้ ตัวนี้แกะออกมาได้นะฮะ เป็นตัวล็อก โอ้โห แบบว่าดีไซน์สายต่างๆเนี่ย ดูน่ารักคนละเรื่องกับ วี บี เลยนะฮะ นี่สายด้านหนึ่ง แล้วก็นี่สายอีกด้านหนึ่งครับ สีชมพูหวานแหววมาก แล้วก็ตัวใต้เรือนครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็มีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมลองทาบไปที่ข้อมือนะ นี่ ถ้าเทียบกับข้อมือผู้ชายอย่างผมนะฮะ อาจจะข้อมือเล็กนิดนึงก็จะประมาณเรือนประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะแบบว่า เอ้ย เอาไงดี ซื้อมาใส่ดีไหม ใส่ไปจะดูเวอร์หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือไซส์นะครับ แล้วก็เท่าที่ผมทราบเหมือนมันจะแกะออกมาได้ด้วย นี่อย่างเงี้ยนะฮะ ในกรณีที่ว่าไม่อยากใส่เป็นนาฬิกา ผมเข้าใจว่ามันแกะออกมาได้แบบนี้ ฮึบ ขออนุญาตลองเลยนะฮะ อันนี้ซื้อมาทั้งทีก็แบบว่า เอ้ย ขอลองแกะให้เต็มที่หน่อย นี่แน่ โอ้แน่นเหมือนกันนะ แต่เอาออกได้นะครับ นี่แน่ นี่ออกมาแล้วฮะ อันนี้ผมขออนุญาตประกบกลับนิดนึง นี่คือตัวเรือนของเอ่อ Tamagotchi Smart แบบถอด เคสตัวนาฬิกาข้อมือออกจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับก็จริงๆมันดึงขึ้นก็ง่ายกว่านี้ ผมไปดึงลงใช่ไหมจริงๆมันดึงขึ้นน่าจะง่ายกว่านะนะครับ นี่คือตัวเรือนชัดๆแบบนี้ฮะ นี่ เอาละ ด้านหลังครับ นี่ให้ดูกันนะเผื่อใครจะแกะมาถือเล่นแบบผมบ้างนะครับ ผมอาจก็ไม่มั่นใจว่าจะได้ใส่เป็นนาฬิกาหรือเปล่านะครับ แล้วคราวนี้ผมกำลังงงอยู่ว่า เอ๊ะ แล้วเปิดเครื่องยังไงล่ะ เพราะตัวนี้คือช่องแกะใส่ดิมนะฮะ แงะออกมาก็คือสามารถใส่ดิมตรงนี้ได้นะครับ จริงๆเรียกดิมก็ดูเป็นดิจิมอนเกินไปเนาะ เรียกตัวธรรมะสมการ์ดนะครับ แล้วก็ช่องชาร์จแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ช่องชาร์จ คราวนี้เนี่ย เอ่อ หลังจากดูแล้วกำลังงงอยู่ว่า เปิดเครื่องไงเหรอนะฮะ ดูดูแล้วงงๆ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจะไปเปิดเครื่องกัน เดี๋ยวดูอีกสีหนึ่งก่อนละกันนะครับ อันนี้เครื่องแรก มาดูอีกเครื่องหนึ่ง นี่กรีดก่อนเลย ฮึบ นี่นะฮะ เทียบสีก่อนนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าเออซื้อเครื่องสีไหนดีล่ะ ถ้างั้น อันนี้จะเป็นตัวสีเขียว ย้ำนะครับว่าเนื่องจากอ่านเมนูไม่ออกแน่ๆ เพราะมันเป็นญี่ปุ่นนะครับ ก็อาจจะให้ดูเน้น unbox กันก่อนละกัน กับดูหน้าตาสีตอนเปิดเครื่องจริงๆกันก่อน นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องเขียวนะฮะ mint blue นะฮะ จะเรียกเขียวแปลกไหม เรียก mint blue แล้วกันนะเพราะเดี๋ยวจะสับสนสีนะครับ นี่อีกด้านหนึ่งแบบนี้นะฮะ นี่แล้วก็ถอดสายมาใส่ข้อมือ อ่ะ จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่คือเครื่องสี mint blue ครับ เอาล่ะ เมื่อกี้เท่าที่เห็นก็เอ่อแกะออกด้านหน้านะฮะ แค่นี้เอง ไปทนแกะตั้งนาน จริงๆ คือออกด้านหน้าก็จบแล้ว เมื่อกี้ไปบอกว่าแกะย้อนสอนนะฮะ มันก็เลยบอกว่าแกะยากมาก จริงๆ คือใส่จากด้านล่าง ถอดจากด้านบนจบนะฮะ ง่ายมาก ง่ายมาก ไม่ต้องกลัวว่าจะทำสายเสียเลยนะครับ เอาล่ะ แกะครบสองสีแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอตัดช็อตนิดนึงหาว่าเครื่องเปิดยังไง สักครู่นะครับ เอาละครับ ถ้าไม่เข้าใจผิดนะฮะ เปิดเครื่องไปแล้วนะฮะ หลังจากไปส่องคู่มือมา ให้กดปุ่ม Home ค้างไว้ครับ กดไปเลยนะ รอสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวมันก็ติดมั้ง ผมไม่แน่ใจว่าต้องกดค้างจนกว่าจะติดหรือว่ากดแล้วปล่อยนะ ผมลองดูนิดนึง ฮึบ ผมปล่อยสิ เออ คงประมาณนี้มั้งครับ อ่ะ ติดแล้วนะ มาแล้วครับ แล้วก็จะเป็นการตั้งค่าเครื่องครับ อัน เอ่อ ข้างบนซ้ายขวาคือปรับวัน น่าจะปรับวันที่เวลาได้ อ่ะนี่ ปรับซ้ายขวาคือการปรับค่านะครับ แล้วก็กดตกลงคือกดอันนี้นะฮะ แล้วก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนสิบสองใช่ไหม นี่ ขอลองเล่นไปเลยนะฮะ แล้วก็วันที่สิบ อันนี้ก็จะมั่วๆกันนิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากอ่านภาษาเมนูญี่ปุ่นไม่ออกนะฮะ อ่า เอ เอ็ม พี เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เราก็ตั้งเป็นสักตอน เก้าโมงเช้า อ่ะ แบบนี้ ตกลงครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นของผู้ใช้หรือเปล่า เดือนเกิดกับวันเกิดหรือว่าวันเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ผมกดตกลงผ่านไป แล้วก็ตั้งชื่อครับ นี่ฮะ เป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วมันจะมีอังกฤษให้ไหม ขอดูนิดนึงนะครับ กดไปเรื่อยๆก่อน กดค้างได้ด้วย สะดวกจัง ยาวมากนะครับ อ่ะ นี่ภาษาอังกฤษนะฮะ สมมุติว่าผมตั้ง ตัว ที แล้วกันนะครับ เอาเกิน เกิน เกิน เกินได้อีกนะฮะ กดเบาๆ กดตัว ที ครับ แล้วก็ถ้าเรียบร้อยแล้ว เข้าใจว่ามีคำว่ามีชี้สีเหลืองอยู่ ผมลองกดดู นี่ อ่ะ อันนี้เดาว่าแปลว่าเอาตกลงเอาชื่อนี้ใช่ไหม กดยืนยัน yes ครับ ไข่มาแล้วนะฮะ ไข่ของน้อง Tamagotchi ใบแรกในเครื่องนี้มาแล้ว อ่า เข้าใจว่าคงต้องรอ งั้นเดี๋ยวผมสกิปเวลาไปดีกว่านะครับ รอสักครู่นะครับ เอาละครับ หลังจากรอคอยกันมาแป๊บหนึ่งน้องฟักแล้วนะ นี่ไข่ร้าวแล้วนะครับ ออกมาแล้ว น่ารักจังเลย น้องตัวสีชมพูเชียวนะครับ มีอะไรโผล่มาด้วย อ่านไม่ออกนะฮะ ข้อเสียเดียวของการเป็นภาษาญี่ปุ่นคืออ่านไม่ออก ถ้าใครอ่านออกแปลได้นี่ขออนุญาตบอกว่าอิจฉามากนะครับ นี่ฮะ เรียกเราด้วย อ่า เริ่มจากอะไรดีกดปุ่มนี้ก่อนละกัน อ่ะ หน้าตาเมนูนะครับ จะมีเป็นสี่ช่องแบบนี้ผมลองกดนะ ฮึบ อันแรกนะดูเหมือนจะเป็นพวก setting นะครับ แต่อ่านไม่ออกนะ อ๋อ นี่สถานะใช่ไหม ก็คืออันนี้น่าจะเป็น ความสุขหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ ความอิ่มนะครับ แล้วกดไปหน้าถัดไปได้ไหมอ่ะ ประมาณนี้หรือเปล่า Memory เหรอฮะ อ่านไม่ค่อยออกหรอกนะ อ๋อ น่าจะเป็นตัวที่เคยเลี้ยงหรือเปล่าอย่างนั้น อันนี้ผมขออนุญาตเดานะฮะ หน้าจอดูเหมือนจะชี้ข้างล่างลองสไลด์ดู ฮึบ ฮึบ มันต้องสไลด์ได้ นี่สิ สไลด์ได้แล้วนะครับ กดลงไปคำสั่งนี้ อ่านออกนิดๆ เขียนว่า sound ก็คือเปิดปิดเสียงได้นั่นเองนะครับ กดอันนี้เป็นการย้อนกลับ และอันล่างล่ะ อันล่างอะไรเป็นรูปแบตเตอรี่อ่ะ แต่อ่านไม่ออกนะ สไลด์ได้อีกทีหนึ่ง ฮึบ นะฮะ พยายามจะสไลด์ แป๊บหนึ่งนะ มันดูเหมือนจะสไลด์ได้อ่ะ โอ้ ฮึบ อ๋อ ตั้งค่าใหม่ใช่ไหม อันนี้น่าจะความสว่างหน้าจอหรือเปล่าเอ่ย นะครับ เนี่ยกดปุ๊บนึง เนาะ ดูเหมือนจะเป็นความสว่างหน้าจอนะฮะ อันนี้ปรับได้ หมดแล้วยัง อ่ะ แบ็กอีกทีหนึ่ง หมดแล้วหรือเปล่านะ ไอคอนเหรอครับ อ่านไม่ออกขอโทษด้วยนะฮะ อันนี้คือเมนูแรกสุดซ้ายบนนะครับ เมนูนี้คาดว่าเป็นการรักษาพยาบาล แต่น้องปกติดีน่าจะไม่ได้ปะ นี่น่าจะรักษาไม่ได้นะครับ อันนี้ผ่านไป แล้วก็เมนูถัดมา น่าจะเป็นการกินนะครับ อันบนคาดว่าเป็นโกฮังอาหารพวกข้าวใช่ไหม กดเข้ามา ตอนนี้มีหน้าแรกหน้าเดียวกดเปิด นี่ครับ ให้อันนี้ใช่ไหม ยืนยัน นี่ให้นมน้องกินครับ นี่น่ารักเชียว แล้วก็แบ็กดูซิ แล้วก็อันล่างน่าจะเป็นขนม นี่ฮะ ขนมหนึ่งชิ้น ส่งให้น้องกิน นี่ฮะ ให้ข้าวให้ขนมเรียบร้อย คราวนี้ผมลองกลับไปเช็ค status ซิ อ่ะ กลับไปอันแรกนะครับ แล้วก็อันนี้ละมั้ง นี่มีข้าวโผล่มาหนึ่งช่องนะครับ ส่วนหัวใจดูเหมือนจะไม่ขึ้นนะ ตังยังศูนย์อยู่นะครับ เอาล่ะ เมื่อกี้คือเมนูข้าวนะฮะ อันนี้เมนูเหมือนจะเป็นอาบน้ำ มีห้องน้ำ อันถ้าอันบนห้องน้ำอันล่างก็น่าจะเป็นการอาบน้ำ แต่ห้องน้ำมันยังไม่ได้ปวดอ่ะ นี่ไง อาบน้ำจริงๆด้วย เรียบร้อยครับ นี่อาบน้ำ คราวนี้กลับมาเมนูกันอีกทีนึง เหมือนจะสไลด์ได้แบบนี้ อ่ะ โอเค อันนี้ดูเป็นห้องเหมือนเป็นตกแต่งห้องหรือเปล่า ผมลองดูนิดนึงนะครับ อะไรอ่ะ ลองกดสิ อ่านไม่ออกนะฮะ เฮ้ เหมือนเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัตินั่นเองครับ น่าจะเป็นพวกใช้เป็นไอเทมอะไรอย่างนี้ น่ารักเชียว ลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ดูอันอื่น ปึ๊บ ไม่ใช่ มันต้องสไลด์เอาอ่ะ ฮึบ สไลด์ ผมควรจะสไลด์ไงดี พยายามฝึกสไลด์นะฮะ ฮึบ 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 ไปสิ ไปสิ อ่า โอเค อ่า อันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันล่างกดไม่ได้ อันนี้ก็ยังกดไม่ได้นะ แล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ได้ อันนี้ก็น่าจะไปข้างนอกใช่ไหมครับ ที่มันปกติแล้วมันจะมีเมนูไปที่อื่นนะฮะ ส่วนอันสุดท้าย อ่า Tamagotchi Smart อ๋อ อันนี้น่าจะเชื่อมต่อระหว่างเครื่องด้วยกัน ส่วนอันนี้เป็นเครื่องตัว อ่า ตัวการ์ด เดี๋ยวเรามาดูตัวการ์ดกันนะครับ แล้วก็สไลด์ข้างล่างดูซิ ฮึบ อันนี้ยังดูไม่ได้ฮะ อ่ะ สไลด์กลับ ฮึบ อ่ะ ประมาณนี้ การ์ดเหรอฮะ เราเรามาลองการ์ดกัน ตัวการ์ดที่มานะครับ มีสองอันนี้ อันนี้คือ เอ่อ Sweet Friend นะครับ กับอันนี้คือ Rainbow Friend นะครับ เป็นของที่วางจำหน่ายมาช่วงเครื่องออกนั่นแหละนะฮะ ดูแพ็กเกจกล่องกันนิดนึง Sweet Friend ครับ นี่ก็จะเป็น เอ่อ ไว้เสียบด้านข้างนะฮะ แล้วก็จะแบบว่ามีพวก เอ่อ ไอเทมต่างๆ ใช่ไหม เหมือนจะเป็นแบบว่าเป็นห้อง เป็นไอเทม เป็นวอลเปเปอร์ แล้วก็เป็นพวก character นะครับ นี่ด้านหน้า แล้วก็นี่ด้านหลังครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะ เราลองนี่ฮะ เหมือนจะมีให้ดูว่า character แบบนี้ แล้วก็ไอเทมต่างๆ ข้าว ขนม เอ่อ accessory นะครับ แล้วก็น่าไม่รู้ว่าของใช้หรือตกแต่งห้องหรือเปล่า อันนี้คือเหมือนเป็นหน้าตาห้อง วอลเปเปอร์ แล้วก็มินิเกม อ่ะ มีมินิเกมให้ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองแกะดูก่อน ฮึบ อ่ะ ดึงออกมา ฮึบ อ่า นี่ครับ หน้าตาของตัว Tama Smart Card นะฮะ หน้าตาแบบนี้ Sweet Friend ครับ เหมือนตอนเราใช้พวก Dream Card ในตัว อ่า วี บี Digimon นะครับ แล้วก็แกะออกมาฮะ เดี๋ยวลองใส่ด้วยกันว่าใส่ได้หรือเปล่า น้องเป็นอะไรอ่ะ น้องดูเหงาๆนะฮะ กดนิดนึง แต่ผมขอลองตัว นี่ อันนี้ แล้วก็ Tama Smart ดาวน์โหลดนะครับ อ่ะ ผมลองใส่ดู ฮึบ อยากรู้ฮะ ต้อง ต้องลองใช้นะครับ นี่เนี่ย ฮึบ นี่ ดาวน์โหลด ปุ๊บ โหลดไหม อ่านไม่ออกอ่ะ อ่ะ ลองโหลดดูนะครับ เอ่อ ดูน่าจะไม่นานมาก ฮึบ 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 ลุ้นไปด้วยนะฮะ เหมือนจะเสร็จแล้ว กดได้เลยปะ มีเสียงออดหน้าบ้าน ใครบางคนกำลังมา อ่านไม่ออกเช่นเดิมครับ เหมือนจะเสร็จ เสร็จแล้ว เข้าใจว่าประมาณนี้นะครับ กับการใช้ในส่วนของตัว เอ่อ ตัว Tama Smart Card แบบนี้นะฮะ ดึงออกละ อ่ะ โอเค เหลือเมนูไหนอีกหรือเปล่านะ อันนี้ก็ชาร์จ ดีม อ่า ใส่ตัวการ์ดนะครับ ตัวด้านหลังปุ่มรีเซ็ต ด้านหน้าใช้ปุ่มนี้ได้ปุ่มเดียวเข้าเมนูนะครับ ใช้เป็นระบบทัชนะฮะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงประมาณนี้ นี่แน่ นี่แน่ อ่ะ แล้วก็น่าจะจบแล้วมั้งนะครับ โอเค ก็ เอ่อ จริงๆต้องบอกว่า ถือว่าวันนี้พามาลอง Unbox นะครับ กับเจ้าตัว Tamagotchi Smart รุ่นใหม่ล่าสุดของ Tamagotchi นะครับ จอสี ทัชสกรีน เป็นนาฬิกาใส่ข้อมือเวลาใส่ก็คือใส่อย่างนี้นะครับ อย่าไปใส่แกะผิดเหมือนที่ผมแกะผิดตอนแรกเนาะ แล้วก็พอมันใส่จากด้านหน้าใช่ไหมครับ ด้านหลังมันไม่มีก็จริง แต่เวลามันติดเนี่ย มันก็คือสายมันจะรัดอยู่แล้วนะครับ ว่ามันจะทำให้มันไม่หลุดอยู่แล้ว แล้วก็ใส่สายไป ส่วนความยาวสายเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะยาวเพียงพอสำหรับทุกท่านไหม เพราะเหมือนตอน วี บี ก็จะมีปัญหาว่าสายสั้นไปก็ใส่กันไม่ได้ถูกไหมฮะ อ๋อ เพราะขนาดข้อมือแต่ละคนไม่เท่ากัน ที่ผมใส่ที่รูสุดท้ายของตัว Tamagotchi ก็จะมีช่องว่างเหลือประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะว่าเออเผื่อใครซื้อมาจะลองเล่นดูเออจะใส่ได้ไหมประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือเรื่องของสาย อุ้ยหล่นอีกแล้วนะฮะ แบบว่าทำไมถึง Destroyer อย่างนี้ เพราะเพราะมันไม่มีข้างล่างนั่นแหละ ดังนั้นเอ่อเวลาจะแกะอะไรดูให้ดีว่าเราใส่แน่นแล้วจริงๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ว่าถอดออกมาแล้วหลุดเนาะ ยังไงก็ระวังระวังหน่อย ผมอาจจะใส่ไม่ดีเอง ก็อย่าเพิ่งวิตกกันไปนะฮะ นี่แน่ เพราะจริงๆแล้วมันก็ดูน่าจะใส่ได้ แน่นระดับหนึ่งเพราะผมเขย่ามันก็ไม่หลุดแล้วนะ เมื่อกี้น่าจะใส่ไม่แน่นเองนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ของเล่นใหม่ล่าสุด Tamagotchi Smart ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะฮะ วางจำหน่ายแล้ววันนี้สำหรับใครๆสนใจก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ